สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงราศีพฤษภนะครับ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะครับ ประจำวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก่อนอื่นผมขอประชาสัมพันธ์โฆษณาสักเล็กน้อยนะครับ ผมมีช่องทางติดต่อทางสื่อโซเชียลต่างๆนะครับ สามารถกดดูได้ที่ใต้วิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ อ่ะ เรามาเข้าเรื่องกันนะครับ ดวงทั่วไปของคนที่เกิดราศีพฤษภนะครับ ประจำเดือนกันยายน เดือนนี้นะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรเนี่ย เราควรที่จะมีที่ปรึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับ โดยเฉพาะเรื่องการทำงาน ถ้าต้องลงทุนค้าขาย หรือต้องเข้าเป็นหุ้นส่วนกับใคร โดยเฉพาะท่านที่คิดลงทุนทางด้านแฟรนไชส์นะครับ ต้องคิดให้รอบคอบ เพราะธุรกิจบางตัวหากเราศึกษาไม่รอบคอบแล้วเนี่ย เห็นแต่ฉากหน้าเท่านั้นว่ามันดี และมันไปโลดโดยที่เราไม่รู้เลยว่าผลประกอบการของเขาน่ะเป็นยังไง เงินที่ลงทุนไปมันอาจจะจมลงไปก็เป็นได้นะครับ แล้วทีเนี้ยพอทุกอย่างมันเริ่มต้นไปแล้ว โดยที่เราไม่ได้ศึกษาส่วนได้ส่วนเสียให้รอบคอบ เราจะตามไปเฉ่งคนที่เขาขายแฟรนไชส์ให้เราอ่ะมันก็สายไปแล้ว เพราะเราลงทุนไปแล้ว เดินหน้าไปแล้ว ใช่ไหมครับ เราลงทุนแล้วเราเดินหน้าแล้วอ่ะมันจะลำบากถ้าเราไม่ศึกษาหาความรู้ให้รอบคอบในธุรกิจที่เราจะทำซะก่อนนะ สุดท้ายอ่ะเราก็ต้องหาคนมาทำตรงนี้ต่อ มาเซ้งต่อจากเราอีกทีหนึ่ง แล้วคนที่เข้ามาทำต่อจากเราอ่ะ มันก็จะเข้าอีหลอบเดิม มันจะเป็นวังวนชีวิต ก็คือเข้ามาทำต่อไม่ได้ ทำแล้วมันขาดทุน ก็ต้องหาคนอื่นมาเซ้งต่อไป มันจะเป็นอย่างเงี้ยเรื่อยๆ ทำต่อไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นน่ะ เดือนนี้นะครับ เดือนกันยายน ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรเนี่ย เราจะต้องศึกษาให้รอบคอบ โดยเฉพาะการลงทุนทั้งหลายนะครับ อย่างน้อยควรดูทำเลให้ดี ผลประกอบการว่ามันน่าจะเป็นยังไงนะครับ คนอยู่เยอะไหม แถวนั้นมีร้านอะไรบ้าง เราจะต้องพิจารณาให้รอบคอบก่อนที่เราจะตัดสินใจทำอะไรนะ ต้องมีที่ปรึกษา ต้องมีผู้รู้อ่ะ ถ้าเราไม่มีผู้รู้เราก็ต้องศึกษาหาความรู้ด้วยตัวเอง ต้องดูตัวอย่างเยอะๆนะครับ ถ้าหากคุณต้องการจะลงทุนทำสิ่งใดในภายในเดือนนี้จะทำธุรกิจแนวไหนดี สิ่งที่ทำเนี่ยควรเน้นเป็นของกินเป็นหลักนะครับ ที่ลงทุนไม่มาก สามารถเคลื่อนที่ได้ และทุกๆคนกินได้แถมอร่อยด้วย เน้นเป็นของพวกกินเล่นก็ได้นะครับ จะไปได้ดีมากๆ แรกๆเนี่ยตอนช่วงเริ่มต้นมันอาจจะได้กำไรน้อย แต่พอทำไปเรื่อยๆ มันจะขยายเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เราต้องมีความอดทนนะ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งกว่าคนจะรู้จัก กว่าคนจะรู้ กว่าคนจะอะไรเนี่ย มันก็ต้องอดทนไปก่อน แล้ววันหนึ่งอ่ะ มันจะเป็นของเราเองนะครับ ต่อไปเรื่องบ้าน เรื่องบ้านเนี่ยบริเวณหน้าบ้านซ้ายมือนะครับ ตอนออกไปเนี่ยต้องระวังหน่อย มันจะลื่น ถ้ามันเป็นตะไคร่น้ำเนี่ยต้องขัดออกให้ดีนะ เวลาเด็กๆหรือใครไปใครมา หรือว่าถ้าเด็กๆวิ่งเล่นกันน่ะ มันจะลื่นแล้วมันจะล้มนะครับ เออ แล้วก็หลังบ้านด้วย หลังบ้านระวังฟืนไฟนะ อย่าลืมปิดแก๊สให้เรียบร้อย บริเวณกลางบ้านนะ ด้านขวามือเนี่ย อาจจะมีเด็กๆชอบมาเล่นบริเวณนั้นบ่อย แต่เด็กๆที่ผมพูดเนี่ย เออเป็น เป็นเด็กอีกประเภทหนึ่งนะ ซึ่งคุณ อาจจะมองไม่เห็นหรอก ผม ผมไม่ได้พูดให้กลัวนะ แต่ว่า บางบ้านน่ะ จะบอกว่าเป็น อันนี้เป็นความเชื่อนะ อาจเขาจะเรียกว่าเป็นผีบ้านผีเรือน หรืออาจจะเป็นอะไรก็ตาม ที่คุณมองไม่เห็นน่ะ บางคนบางท่านน่ะ ก็อาจจะเลี้ยงเขาไว้ภายในบ้าน อะไรพวกเนี้ย แต่คุณ คุณไม่ต้องกลัว ไม่มีอะไรน่ากลัว เขาอยู่ของเขาเป็นปกติแหละ เวลาที่คุณทำบุญใส่บาตรคุณก็อุทิศ กุศลให้พวกเขา เขาก็มีความสุขอยู่ดีนะครับ พวกนี้ไม่มีอะไรน่ากลัว เขาให้โชคได้ด้วย นะครับ พวกนี้อาจจะเป็นลูกของคุณก็ได้ หรืออาจจะเป็นอะไรของคุณก็ได้ อาจจะเป็นญาติคุณก็ได้นะ ไม่ต้องตกใจ ตรงเนี้ยกลางห้องอ่ะ กลางบริเวณห้องอ่ะ กลางบ้านขวามือพวกเนี้ยเขา เขาชอบจะมาเล่นกันตรงนู้น ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า มันมีอะไรในบ้านคุณ คุณก็ดูเอา บริเวณกลางๆบ้านนั่นแหละ นะครับ ไม่ต้องกลัวนะ ต่อไปเรื่องรถ รถเนี่ยนะ เวลาที่เราขับเนี่ย ถ้ามีเหตุจำเป็นน่ะ ให้ต้องใช้แต่ให้กดไปเลย นะครับ ไม่ต้องไปเกรงใจใครเขา ต่อให้คนที่เราเนี่ยไปกดบีบแตรแป้นๆใส่เขาเนี่ย เขาทำอาจจะหันมาใช่ไหม ทำท่าไม่พอใจเรา เฮ้ย บีบแตรทำไมอะไรพวกเนี้ย อันนี้ไม่เป็นไรช่างเขา มันก็ยังดีกว่า เขาขับรถมาเนี่ย แล้วชนเราตูม ถึงตอนนั้นนะ มันจะเสียทั้งเวลา และเสียทั้งความรู้สึกยิ่งกว่านี้ครับ อะไรไม่มั่นใจ บีบแตรเลย กดแตรไปเลยนะ จำไว้นะ ดีกว่าเกิดอุบัติเหตุ อย่างน้อยอ่ะ เราอ่ะมีสติดีอยู่แล้ว แต่คนบนรถ คนบนท้องถนนทั่วไปอ่ะ ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรอยู่ไง บีบแตรให้เขารู้ให้เขาได้ยินก่อนดีกว่า เพื่อความชัวร์ นะครับ มันจะได้ไม่มีอุบัติเหตุ ไม่ต้องเสียชีวิต ไม่ต้องเสียทรัพย์สิน อะไรพวกเนี้ย อย่างเลวร้ายก็อาจจะมีใครมีปัญหาอย่างปกติเนี่ย พวกเนี้ยมันเสียเวลา กดๆไปเหอะ ไม่เป็นไร เนาะ ต่อไปดวงสุขภาพ บริเวณช่วงขานะครับ ตั้งแต่หัวเข่าลงไปเนี่ย เหมือนจะมีไฟมาโดน หรือมันจะโดนความร้อนอยู่นะ มีเกณฑ์อาจจะเป็นน้ำร้อนลวกก็ได้นะครับ ระวังเอาไว้ด้วยนะ หรือว่าเอาอาจจะมีของร้อนๆมาโดนขานะ ตั้งแต่หัวเข่าลงไปเนี่ย ถ้าเรารู้อย่างเงี้ย เรารู้แล้วว่าเหตุมันจะเกิดเราก็ต้องป้องกันนะ อ่า ต่อไปเสริมดวง เดือนนี้นะครับ เน้นสวดมนต์คาถาชินบัญชรก่อนเข้านอนสักสองจบ เสร็จแล้ว อธิษฐานขออุทิศผลบุญที่ข้าพเจ้าได้สวดมนต์เจริญสติภาวนา อุทิศให้กับตัวข้าพเจ้าเอง และให้กับบรรดาเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้า สาธุนะครับ ถ้าเดือนเนี้ยทำได้ตามนี้นะ เวลาไปไหนจะปลอดภัยหายห่วง โดยเฉพาะเวลาที่เราขับรถนะครับ ดวงการเงิน ดวงการเงินยังคงพ่วงต่อเนื่องมาจากลักษณะของดวงทั่วไป ที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับ เบื้องต้น ก่อนทำสิ่งใดนะคิดอ่านให้รอบคอบ หากว่าคุณพิจารณาและคิดมาดีแล้ว ปรึกษาผู้รู้และมีหุ้นส่วนที่ดีที่คุณวางใจได้ ให้จัดไปเลย คือว่าเราเตรียมตัวมาดีแล้ว ลงทุนไปได้เลย หรืออาจลงทุนในกิจการเจ้าของคนเดียวก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมีหุ้นส่วน ของกินเล่นนะ มันทำได้แล้วมันจะทำได้ดีด้วย แล้วก็มันจะทำเงินได้เยอะด้วย แต่ว่ามันต้องใช้เวลานะ ไม่ใช่ขายวันเดียวแล้วรวยเลยไม่มี ขายเดือนเดียวแล้วรวยเลยไม่มี อย่างน้อยต้องให้เขารู้จักเรา ต้องมีความอดทน ต้องให้ลูกค้าเขารู้จักเรา เราพยายามที่จะสื่อประชาสัมพันธ์ออกไป นะครับ มันต้องมีและต้องทำให้คนเห็นน่ะ ทุกอย่างต้องใช้เวลา อย่าใจร้อนนะครับ และสุดท้ายวันหนึ่งมันจะเป็นวันของเราเอง ต่อไปดวงการงาน การงานนะครับ หากคุณมีความคิดที่จะลาออกจากบริษัท หรือที่ที่คุณเนี่ยกำลังทำงานอยู่ เพราะที่เนี่ยมันมีตัวป่วน หรือมีแต่คนที่เขาคิดไม่ดีกับคุณ แต่ตามดวงแล้วที่ขึ้นมาคุณคงต้องลาออกแน่ๆเลย คงไม่อยู่แล้วแหละ ตามดวงแล้วมันขึ้นมาสองอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นนะผมจะขออธิบายทั้งสองอย่างที่ผมเห็นเลยก็แล้วกันนะครับ อย่างแรก คุณจะลาออก แต่หัวหน้าหรือบริษัทเนี่ยเขาไม่ให้คุณออก เพราะคุณคือคนที่มีความรู้ความสามารถของที่นี่ เขาจะถามว่าคุณน่ะทำไมต้องลาออกด้วย มีปัญหาอะไรหรือเปล่า เราสามารถแก้ไขร่วมกันได้ไหม ก็คือเขาจะถามคุณว่าเออมีอะไรอ่ะบอกเขาได้เลย ความในใจคุณเป็นยังไง มีปัญหาอะไรคุณบอกผม นะครับ คุณก็บอกปัญหาที่คุณเจอให้เขาได้รับรู้ไปเลย ว่าคุณไปเจออะไรมา ใครทำอะไรไม่ดีกับคุณ บอกชื่อเสียงเรียงนามไปให้หมด เดี๋ยวเขาเนี่ยจะไปดำเนินการ หรือจัดการปัญหาเนี่ยให้กับคุณ สุดท้ายอ่ะคุณมีเกณฑ์ที่จะอยู่ที่นี่ต่อไป และตำแหน่งที่คุณได้มันจะใหญ่กว่าเดิมด้วย นะครับ ไอคนที่เขาทำไม่ดีกับคุณน่ะ มันจะอยู่ที่เดิม ส่วนคุณน่ะก็จะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เพราะเขาไม่อยากเสียคุณไป นะครับ อันนี้สำหรับดวงอันแรกที่มันจะเกิด ส่วนอย่างที่สองเนี่ยเป็นทางแยก ทางแยกทางที่สอง คุณยื่นใบลาออก คุณลาออกสำเร็จ แต่คุณก็ไปสมัครงานที่ใหม่ แล้วเขาก็รับคุณเข้าทำงานเลยเหมือนกัน รู้ไหม ทำไมเขาถึงรับคุณเข้าทำงาน ก่อนพอเวลารับสมัครใช่ไหม ปกติรับสมัครเขียนอะไรเสร็จเรียบร้อย แล้วพอถึงเวลาเขาสอบสัมภาษณ์เนี่ย เขาเรียกคุณไปสัมภาษณ์เนี่ย เอ้ยไม่ใช่สอบสัมภาษณ์ดิ <laughs> อันนั้นมันเป็นพวก อ่า เข้าเรียน เวลาที่เขาเรียกคุณไปสัมภาษณ์เนี่ย เขาอาจจะถามมากสักนิดนึง เรื่องบริษัทหรือที่เก่าที่คุณจากมาเนี่ยเยอะอยู่สักหน่อย อาจเป็นเพราะบริษัทที่อยู่ที่คุณจากมาเนี่ย เขาเป็นคู่แข่งกับที่ที่คุณมาสมัครใหม่ ดังนั้นเขาจึงรับคุณเข้าทำงาน และคุณจะได้ตำแหน่งที่เนี่ยค่อนข้างใหญ่อีกด้วยนะ เพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าบริษัทที่คุณจากมาเนี่ยต้องเป็นคู่แข่ง คู่แข่งกับที่คุณน่ะมาสมัครที่นี่ เขาก็รับคุณเลย เพราะอะไร เพราะคุณรู้ระบบของที่เก่าคุณเป็นอย่างดี ใช่ไหม เขาก็เลยรับ แล้วเขาก็ให้ตำแหน่งใหญ่โตอีกด้วย เพราะฉะนั้นน่ะ ไม่ว่าถ้าดูสรุปดวงจากการทำงานนะ ไม่ว่าจะอยู่ต่อหรือลาออก ก็ล้วนเป็นผลดีกับคุณทั้งคู่ เพราะฉะนั้นขอให้คุณพิจารณาให้รอบคอบว่าจะเอาทางไหนนะครับ ดูสิ่งแวดล้อมด้วย ถ้าไม่รู้จะทำไงดูสิ่งแวดล้อมก็แล้วกัน ถ้าคิดอะไรไม่ออกให้แอดมาหาผมก็ได้ ดูใน line ก็ได้นะ หรือก็ดูใน Facebook ก็ได้เนี่ย มันมีลิงก์โซเชียล สื่อโซเชียลที่ผมแปะไว้ในในคำอธิบายวิดีโอแล้ว แอดมาเลยนะครับ มาถามกันก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ ต่อไปดวงการเรียน การเรียนสำหรับน้องมอต้น เริ่มตั้งแต่น้องมหนึ่งก่อนนะครับ น้องมหนึ่ง ถ้าน้องเป็นคนอารมณ์ร้อน มีครูที่เขาเพ่งเล็งเราอยู่เหมือนกันนะ เดือนนี้นะ น้องต้องทำตัวโลโปรไฟล์อยู่สักหน่อย ไม่งั้นนะปลายเดือนนะ มีแววจะโดนครูเขาว่าเอาได้ ถ้าเราเป็นคนอารมณ์ร้อนเนี่ยเรารู้ตัวเนี่ย เราพยายามที่จะดับอารมณ์ตรงนั้น มันก็ดี แต่ถ้าเราไม่รู้ตัว เราปล่อยอย่างเดียวอะ คนอารมณ์ร้อนนะน้อง พี่จะยกตัวอย่างให้ฟังก็ได้ เหมือนคนจุดไฟอยู่กลางสนาม ที่หนึ่ง ถ้าเราอารมณ์ร้อนเนี่ย มันจะมีประโยชน์ยังไง คนอารมณ์ร้อน ไฟอารมณ์ร้อน ไฟร้อนๆเนี่ย ถ้าคนอากาศหนาว เข้ามาพึ่งพิงไฟ ตรงนี้ทุกคนก็จะได้รับความอบอุ่นหมด แต่ถ้าอากาศมันร้อนอยู่แล้ว ใครจะอยากเข้ามาหาเรา เพราะฉะนั้นน่ะ คนอารมณ์ร้อนนะ มันจะมีประโยชน์สำหรับคนอีกจำพวกหนึ่ง แต่ก็จะไม่มีประโยชน์สำหรับคนอีกจำพวกหนึ่ง เพราะฉะนั้นน่ะ เราอ่ะ ต้องดูสถานการณ์ให้เป็น ตอนไหนควรร้อนก็ร้อน ตอนไหนควรดับก็ควรดับ นะครับ และเราจะอยู่บนโลกใบนี้ได้อย่างมีความสุข ต่อไปน้องมสอง น้องมสองระวังถูกหลอกจากเพื่อนที่ใกล้ชิดกันนะ หรืออาจจะถูกทำให้เข้าใจผิดกันก็ได้ แต่สุดท้ายน้องจะรู้ว่า เขาหลอกเรานี่หว่า โดยเฉพาะพวกขี้โม้ที่เขายืมแล้วอ่ะ ยืมเงินแล้วไม่คืนน่ะ มันมีนะ เขาเห็นเราปล่อยเงินกู้หรือไงเนี่ย ยืมรัวๆเลยนะ พวกที่เขาจะมาเข้ามาหลอกเราเขาจะมายืมตังค์เรานะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราพยายามอย่าให้ใครเขายืม อย่าให้ใครอะไร เพราะมันยืมแล้วมันไม่คืน ระวังถูกหลอกนะครับ เดือนนี้ น้องมสาม ปัญหาการบ้านหรืองานที่สะสมไว้ต้องทยอยทำให้เสร็จเร็วๆหน่อยนะครับ เพราะเดือนนี้งานใหม่ก็จะมาอีก ไม่งั้นมันจะไม่เสร็จสักทีนะ มันจะเข้าทำนองดินพอกหางหมู ของเก่าต้องพยายามทำให้เสร็จเร็วๆ เพราะของใหม่มันจะจ่อแล้วนะเดือนกันยา ต่อไปน้องระดับม.ปลายสี่ ห้า หกนะครับ น้องม.สี่เนี่ย เดือนนี้นะ เสน่ห์แรงมาก อาจมีเรื่องรักสามเศร้า เรามากกว่าสามคนก็ได้นะครับ มันเป็นตามดวง แต่ถ้าน้องยังไม่อยากเหนื่อยใจ หรือยังไม่อยากเป็นทุกข์ทางใจนะ ถ้ามีคนมาบอกรักเรา เราก็แค่บอกว่า โอเค เราเป็นเพื่อนกันไปก่อนดีกว่าเนาะ อ้างทางบ้านก็ได้ บอกที่บ้านน่ะ ยังไม่อยากให้มีแฟน แต่ถึงเราจะไม่รับรักเขา แต่เดี๋ยวก็มีคนถือคติที่ว่า ตื้อเท่านั้นที่ครองโลก คนมาบอกรักเราอ่ะ มันก็ดีทั้งนั้นแหละ ก็ดีกว่าคนเข้ามาเกลียดเรา เฮ้ย ฉันเกลียดแก อะไรพวกเนี้ยมันจะทำให้เรารู้สึกไม่ดี แต่ถ้าคนเข้ามาบอกรักเราอ่ะ เขามีความจริงใจ มีความอะไรมาให้เราอ่ะ มันก็ดีทั้งนั้น เพียงแต่ว่าเขาบอกรักเราไม่พอ เขาขอเป็นแฟน ถ้าเป็นแฟนกันนะมันเหมือนต้องผูกติดกัน มัน มันอาจจะไม่ใช่ ไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีก็ได้ พ่อแม่ก็ส่งมาเรียน อันนี้ผมไม่ขอ ก้าวล่วงการตัดสินใจของน้องๆ แล้วแต่น้องๆจะพิจารณา แต่ว่า มัน มันจะมีมากกว่า มันจะมีเข้ามามากกว่าคนหนึ่งนะ หนึ่งคน สองคน สามคน ถ้าเขามาบอกรักเราพร้อมๆกันหรือไล่ๆกันเราจะทำยังไง แต่ถ้าเราพร้อมเลย เราจะพร้อมแล้วเหรอ มัน มัน มันเรียนหนักอยู่แล้วอ่ะ พี่ว่าเอาความคิด เอาอะไรไป เข้าทางด้านการเรียนก่อนดีกว่า อันนี้ อันนี้พี่ไม่ขอก้าวล่วง แล้วแต่น้องจะพิจารณาและตัดสินใจ ถ้าตามดวงแล้วอ่ะ มันจะมีสิทธิ์ที่จะเสียใจเพราะความรัก อันนี้พี่ก็บอกเอาไว้ก่อน แต่บางคนเขาก็อาจจะสมหวังในรัก แต่เพียงแต่ว่าอายุมันยังน้อยไปหน่อยแล้วแต่ใครจะคิดนะ อันนี้พี่ไม่ขอ พี่ไม่ขอนั่น พี่อ่านตามดวงเฉยๆ คนมาจีบเนี่ยเขาเป็นสายเปย์ด้วยนี่สิ มันจะมันก็อาจจะหวั่นไหว ก็แล้วแต่จะตัดสินใจเอา นะครับ ต่อไปน้องมห้า น้องมห้านี่ดีนะ รู้จักใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์กับตัวน้องเอง ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน ทำการบ้าน หรืออื่นๆที่น้องอยากจะทำนะครับ เข้าข่ายเดือนเนี่ย คงหาข้อมูลผ่านเน็ตกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แต่พอหาข้อมูลได้แล้วเนี่ย ต้องรู้จักเซฟ หรือฝากข้อมูลไว้ที่อื่นด้วยนะ นอกจากในเครื่องโทรศัพท์นะครับ เพราะมันมีแนวโน้มที่โทรศัพท์ที่น้องใช้เนี่ย มันจะหล่นตกพื้นจนเสียด้วยนะ เพราะฉะนั้นข้อมูลทุกอย่างนะที่เราได้มาที่เราหามาจากในเน็ตแล้วเนี่ย ถ้ามันสำคัญ เราต้องส่งขึ้น Google Drive ไปเลย พี่จะทำบ่อย อะไรที่มันจำเป็นเนี่ย พี่จะแชร์ขึ้น Google Drive ให้หมด มันเป็นการเซฟเนี่ย โทรศัพท์ก็เพิ่งเสีย โทรศัพท์ผมเนี่ย พี่เนี่ยเพิ่งเสียแล้วนี่ก็เพิ่งซื้อใหม่ นี่โชคดีมาก ที่เก็บไฟล์ไว้ใน Google Drive เลยรอด ต่อไปน้องมหก น้องมหกคงจะติวกันหน้าดำคร่ำเคร่งกับทางโรงเรียนของน้องที่เขาเปิดให้ติวนะ พร้อมเตรียมพร้อมเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ย โรงเรียนที่น้องอยู่เนี่ยเขาน่าจะเปิดให้ติวแล้ว นะครับ แต่เขาไม่ได้เปิดฟรีนะ มีเก็บเงินในราคาย่อมเยาไม่แพงด้วย อาจจะคนละร้อยหรือสองร้อยเท่านั้นแหละ เพื่อนน้องก็ติวกันหลายคนนะครับ ดีมากเลย ได้ความรู้เยอะมากนะครับสำหรับเดือนนี้ ตั้งใจเรียนนะ อยู่มหกแล้ว ที่นี่เขาดีด้วยนะเนี่ย ที่โรงเรียนเนี่ย ต่อไปน้องนักศึกษาระดับปีหนึ่งสองสามสี่ นะครับ ปีหนึ่งเดือนนี้งานจะเยอะอยู่สักนิดนึง ทั้งงานส่วนตัว งานการเรียน งานกิจกรรม เพียบ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ระวังมีเกณฑ์จะทะเลาะกับเพื่อนด้วย ที่เราอยากให้เขาขยันขยันมากกว่าเดิมหน่อย ดูแล้วเหมือนเราต้องทำงานร่วมกับเขา แต่เหมือนเขาไม่ค่อยขยันถูกใจสักเท่าไหร่ เราไปจี้ไปอะไรอ่ะ เขาไม่ขยันน่ะ และเป็นงานที่ต้องทำร่วมกันน่ะ เราไป ไปเร่งไปเล้า เขา เขาก็เลย เหมือนไม่ค่อยชอบเราหรือเปล่า เราเองก็ไม่ค่อยชอบเขาเท่าไหร่ เพราะเขาไม่ขยันนะ ไม่เป็นไรอดทนเอาหน่อยเนาะ ต่อไปปีสอง เดือนนี้คงต้องออกไปทำงานหรือเก็บข้อมูลกับใครสักคนนอกสถานที่นะครับ งานที่ได้เนี่ย งานที่ได้รับเนี่ยมันต้องทำคู่กันจึงจะสำเร็จนะ แต่คู่ของเราอ่ะมันจะเรื่องเยอะเรื่องมาก ชอบบ่นชอบติ ไม่พอใจใครก็ว่าอะไรพวกเนี้ย ทำงานกับคนแบบเนี้ยเราต้องอดทน แต่ตามดวงแล้วสุดท้ายอ่ะน้องจะทนไม่ไหว มันจะมีสิทธิ์ที่จะด่าสู้กันแหลกเลย ถ้าตามดวงมันเป็นแบบนี้นะ พี่แนะนำให้น้องทำเดี่ยวแค่คนเดียว ไปเลยดีกว่า บอกเพื่อนไม่ต้องทำเดี๋ยวเราทำเอง ถึงมันจะลำบากกว่าเดิมหน่อย แต่มันก็จะแลกมากับสุขภาพจิตที่ดีขึ้นมากกว่าเดิม ไปกับคนนะ คนที่ชอบติชอบว่าชอบด่าไปเรื่อยๆ มันจะทำให้เราอะเครียด เราทำของเราคนเดียวอะ มันมันจะมีความสุขกว่า อดทนเอาหน่อย เนาะ ให้คนเนี่ยบอกว่าเออช่วยสนับสนุน อะไรก็ได้ทำอย่างอื่นก็ได้ ให้เพื่อนที่เป็นบัดดี้เนี่ย คนเนี่ยที่ต้องไปทำด้วยกันเนี่ย ทำอย่างอื่นแทนเดินหาข้อมูลหรือทำอะไรอ่ะ เราเดี๋ยวเราทำเอง ต่อไปน้องปีสาม น้องปีสามเดือนนี้เหมือนไปรับงานอะไรพิเศษมาทำเลยนะ ทำแล้วได้เงินเยอะมากด้วยนะเนี่ย แต่คงต้องให้ทางบ้านหรือคนใกล้ชิดช่วยกันทำ พอถึงเวลารับเงินก็แบ่งๆกันไปนะครับ ก็คือรับงานพิเศษมาทำมาแหละ แต่ว่างานพิเศษอะไรต้องต้องดูให้ดี เพราะว่ามันทำเงินได้เยอะเลยนะเนี่ย ต่อไปน้องปีสี่ น้องปีสี่เดือนนี้เราคงต้องช่วยรุ่นน้องทำงานนะ หรือคงต้องช่วยน้องติวหรือดูแลรุ่นน้องๆภายในมหาวิทยาลัย อย่างนี้เหมือนมีเกณฑ์ที่มันจะติดโรคอยู่เหมือนกันนะ ติดโควิดหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ เราไปช่วยน้องๆทำงาน แล้วก็ต้องอยู่กับน้องๆหลายๆคน มันก็มีเกณฑ์เหมือนกันในที่เราจะติดโควิด แปลว่าอาจจะมีรุ่นน้องเราบางคนนะที่ติดแล้วมันไม่แสดงอาการ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องพก หน้ากากอนามัย ต้องมีเจลล้างมือก็ต้องมี ถ้าไปอยู่รวมกับคนเยอะๆกันพลาด ต่อไปดวงความรัก ความรักสำหรับคนโสดก่อนนะครับ คนโสดต้นเดือนออกจะเหงาๆหน่อยนะ ชีวิตยังคงดำเนินในรูปแบบเดิมๆต่อไปเรื่อยๆ กลางเดือนน่ะมันมีเกณฑ์ที่จะได้รู้จักกับใครสักคนน่ะที่ถูกใจเรา อาจเป็นคนในเครื่องแบบหรือรับราชการก็ได้ ที่เขาเป็นระดับหัวหน้าหน่อยเนี่ย ที่สุดท้ายนะ มันก็จะสามารถพัฒนาไปเป็นความรักกันได้ด้วยนะ คนนี้นะเดือนนี้อาจจะเจอใครสักคนในลักษณะที่ผมบอกมาก็ได้นะครับ ยินดีล่วงหน้า ต่อไปความรักสำหรับคนมีแฟน คนมีแฟนเดือนเนี่ย มีอะไรต้องค่อยพูดค่อยจากันนะครับ มีเกณฑ์ที่พูดกันแล้วจะไม่ค่อยถูกใจกันสักเท่าไหร่อยู่ด้วย เดือนนี้นะ คุณทั้งคู่อาจจะต้องโฟกัสไปที่เรื่องอื่นแทนที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ อะไรต่างๆร่วมกันนะเพราะว่า มันมันมีเกณฑ์ของคนหัวร้อนปะปนกันอยู่ด้วยอ่ะ เอางี้ดีกว่า ถ้าใครเริ่มพูดจาแบบอารมณ์ร้อนแล้วเนี่ยเขาเริ่มขึ้นแล้วเนี่ย อีกฝ่ายนึงอ่ะ เราทำตัวเป็นผู้ฟังที่ดีดีกว่าเนาะ ปัญหามันจะได้ไม่มีถ้าเราต่างคนต่างหัวร้อนเนี่ยมันก็ระเบิดตูมเนี่ยเพราะฉะนั้นน่ะถ้าคนนึงขึ้นคนนึงต้องเย็น คนนึงขึ้นคนนึงก็เย็นเนี่ยสลับกันได้อย่างเงี้ยแล้วมันจะไปกันไม่มีปัญหาอะไรสำหรับเดือนนี้นะครับ ต่อไปความรักสำหรับคนมีครอบครัว เดือนนี้คุณทั้งคู่มีเกณฑ์ที่จะเดินทางร่วมกันไปไหนสักที่หนึ่งนะอาจเป็นการเดินทางไปท่องเที่ยวที่คุณทั้งคู่ได้วางแผน ร่วมกันว่าจะไปเที่ยวตรงเนี้ยมานานแล้ว และจะเป็นการเที่ยวอย่างมีความสุขตลอดทริปการเดินทางในครั้งนี้ด้วยแปลว่าเราเนี่ยเก็บตังค์แล้วได้ตังค์มาครบแล้วแล้วก็มีแผนที่เส้นทางแล้วว่าเราจะไปที่ไหนกัน นะครับเนี่ยเดือนเนี่ย ได้เวลาท่องเที่ยว นะเที่ยวเผื่อผมด้วยผมอยู่บ้านทุกวันเลย <laughs> อ่า จบนะครับ โอเคขอบคุณทุกท่านสำหรับการกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญมีสุขภาพที่ดีหมดทุกข์หมดโศกร่ำรวยและประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทุกท่านปรารถนากันทุกประการนะครับสาธุ